สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแพท ณปภาพูดถึงน้องเรซซิ่งจะว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีกับนักแสดงสาวชื่อดังแพท ณปภานักแสดงสาวมากความสามารถและพิธีกรรายการดังที่ตอนนี้ได้ผันตัวเองกลายเป็นยูทูบเบอร์อีกด้วยและตอนนี้สาวแพท ณปภาก็ยังทำหน้าที่คุณแม่ให้กับน้องเรซซิ่งอยู่ตลอดและมักจะพาน้องเรซซิ่งนั้นออกไปทำกิจกรรมร่วมกันเสมอหากใครที่ติดตามสองคุณแม่แพทเรซซิ่งจะเห็นได้ว่าทาง IG จะเต็มไปด้วยภาพคู่แม่ลูกเต็ม IG เลยทีเดียวครับตอนนี้น้องเรซซิ่งอยู่เพียงแค่อนุบาลหลังจากที่หยุดการเรียนไปนานทางคุณแม่ก็ได้ให้น้องเรซซิ่งเรียนอยู่ที่บ้านและทำงานให้กับคุณครูประจำชั้นล่าสุดทำเอาคุณแม่พูดไม่ออกจริงๆเมื่อสาวแพทได้รับสายจากคุณครูของน้องเรซซิ่งซึ่งมีโอกาสจะต้องเรียนซ้ำชั้นอนุบาล2เนื่องจากน้องไม่สามารถทำการบ้านตามที่คุณครูมอบหมายได้ครบตรงตามจุดสาวแพทก็ได้ออกมาเล่าว่าเพิ่งจะได้คุยกับคุณครูของน้องเรซซิ่งครูบอกว่าเรซซิ่งอาจจะได้ซ้ำชั้นอนุบาล2เพราะคุณแม่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ดูแลน้องเรซซิ่งเวลาเรียนออนไลน์และวันนี้เห็นโรงเรียนอินเตอร์อื่นเขาเริ่มเปิดเรียนกันแล้วเหลือแต่โรงเรียนของเรซซิ่งนี่แหละยังไม่เปิดคุณครูแจ้งไว้ก่อนว่าเรสอาจจะต้องซ้ำชั้นอนุบาล2นะคะถ้าเรซซิ่งยังนับไม่ได้สาวแพทก็ได้คุยกับทางคุณครูว่าเดี๋ยวเรามาวัดผลใหม่กันอีก6สัปดาห์ถ้าน้องทำได้ครบอย่างที่คุณครูให้การบ้านมาก็จะให้เลื่อนชั้นไปอยู่ที่อนุบาล3แต่ถ้าไม่ได้เปิดเทอมเดือนมกราคมก็เรียนอนุบาล2ต่อแถมสาวแพท ณปภายังเผยความรู้สึกของคนเป็นแม่หลังจากที่ได้ยินคำนี้เพราะเนื่องจากเวลาเรียนและเวลาทำงานก็ไม่ตรงกันคิดไว้ว่าตามเอาตอนโรงเรียนเปิดหรือต้องจ้างครูมาสอนพิเศษเพิ่มเป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่ต้องยอมรับว่าวันข้างหน้าหากเรซซิ่งต้องเรียนซ้ำชั้นแต่คุณแม่แพทก็หาวิธีที่จะทำให้น้องเรซซิ่งผ่านไปให้ได้ถึงแม้ว่าจะยากนิดหน่อยแต่เชื่อว่าแม่แพทต้องทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ